อยู่ในตู้เลยนะฮะผมอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เนาะ มาพาสมาชิกมาดูนะฮะว่าตอนเขาลงของเขาลงกันประมาณนี้เลยนะเนี่ย โอ้นี่ ตู้ยาวเลยนะฮะนี่เขาลงก็คือมาอย่างนี้เลยแล้วก็มีผ้าห่มมาเนาะ โอ้นี่เบาหวิวเลยว่ะคาร์บอน นี่นะฮะ เบาหวิวเลย โอ้ เนี่ย เป็นตะเกียบหน้านะคาร์บอนเบา เบามากเบาแบบเบาจริง นี่มีวันนี้มีรถมาลงพอดีนะฮะก็คือสมาชิกจะได้ชมด้วยเนาะว่าเป็น รถวันนี้ที่ผมสังเกตเห็นนะมันมีแต่เสือหมอบเสือภูเขา แล้วก็รถวินเทจเนาะ แล้วก็จะมีรถแปลกๆแซมมานะฮะเป็นพวก รถพับรถอะไรที่มันแปลกๆมากๆที่ไม่ค่อยได้เห็นนะ อันนี้ล้อดูดิ ล้อนะ โอ้โห โอ้โหล้อวางมาอย่างดีเลย อันนี้คือตู้มาตรงจากท่าเรือเลยนะฮะผ่านกรมศุลมาเนาะ ตรงเลยนะฮะ เฮ้ยดูล้อคันนี้ดิเป็นไง
เออ ล้อเป็นแบบไอ้ลู่เลยอ่ะ
ก็ล้อที่เขาเล่นบนลานอ่ะไอ
มันลู่ใช่ใช่
้ลู่อ่ะปั่นบนลู่อ่ะ
ใช่ใช่
นี่ตะเกียบ เบาเลยไหม
อ่า
คาร์บอนนะ โอ้โห แต่บางทีเขาก็มีอะไรติดมาเนาะเบาะรถยนต์ไอ้พวกเครื่องดูดฝุ่นเนาะก็โอเคนะ เนาะ เข้าใจเนาะเพราะว่ามัน เครื่องดูดฝุ่นสวยๆเยอะแยะเลยเนาะ
ใช่อันนั้นซื้อกับพี่แลนได้เลย
ใช่เครื่องดูดฝุ่นผมเห็นญี่ปุ่นเขาใช้เครื่องดูดฝุ่นดีเนาะ
อ่ะผมยกมาพี่ดูอ่ะเนี่ย
นี่
ล้อแบบละเอียดเลยนะ
โหนี่ดุม
ข้างหน้าเป็นแม็ก
ล้อของพวกที่ปั่นบนลานที่ในโรงยิมอ่ะ
ในลู่
อะไรนะที่เขาปั่นแล้ว
ในลู่
อะไรนะ
ที่มันเหมาะ
คือเขาสอดกันอ่ะคือปั่นแล้วก็
อ่า
สอดไปสอดมาผมเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ
อ่า โอ้ยผมก็ไม่แม่นเลยอ่ะแต่เนี่ย
แต่ว่ามันปั่นเร็วมากเห็นตอนล้มเนี่ยลากกันไปเลยนะ
ปั่นเร็วมาก อืม
ที่เขาปั่นเป็นแถวเป็นทีมแล้วก็ ปั่นแล้วมันมีทางอะไรนะทางมันจะ curve ใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนเข้าโค้งเนี่ยมันจะเข้าไป
ในลู่ปั่นลู่ปั่นลู่
ปั่นลู่ในโดมอ่ะ เนี่ย โหดูดิ นี่คาร์บอนไหมเนี่ย โอ้โห แล้วดูนี่มันเด็กเฟืองมัน โอ้โหนี่ฟังเสียงนะฮะ ละเอียดยิบเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 speed นะ
สนใจเลย
ฮะ
แต่เขาไม่รู้มันขาย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปากกา
ปากกาเหรอใช่ไหมคอยจับ นะใครอยู่ที่ Land Bike นะฮะใครที่อยากได้จักรยานมาลงอย่างนี้นะดูดิ มาพ่อค้าเนี่ยพ่อค้ามารอเลยนะ
ครับ
พ่อค้ามารอแต่ก็อย่างว่านะ
เห็นโพสต์ลงปุ๊บนี่คือแบบเฮ้ย
มารอเลย แต่ว่าวันนี้เขายังไม่ขายเพราะว่าวันนี้
วันนี้ไม่ขายนะวันนี้ไม่ขาย
มันมั่วไปหมดมันไม่รู้ว่าคันละเท่าไหร่
มันไม่ ตอนนี้ยังราคาไม่ได้ไงยังบอกไม่ได้แล้วมันมีเยอะไม่รู้อะไรมันเดี๋ยวเราขอจัดก่อน
ใช่ เดี๋ยวขายไปผิดราคาซวยเลยขาดทุน
ใช่ ขอจัดก่อน
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่แรงก็จะจัดก่อนนะก็มาดูได้แล้วก็ใครที่อยากได้จักรยานก็มาดูได้พร้อมแกทำให้พร้อมใช้นะ
ใช่
แต่ถ้าเกิด
จักรยานรถนี้เป็นจักรยานรถใหม่และดีแล้วบางทีมีทั้ง ไม่11 speed อะ ล้ออย่างเช่น ภูเขาอย่างเงี้ยก็27 นิ้ว29 นิ้วแล้วเป็น
XTR ก็มีนะ เมื่อกี้เห็นแยกๆไว้อยู่
ดูรายละเอียดก็มี วินเทจแบบโอ้เยอะมากเลย
นะแล้วแต่จะเจอนะ
ใช่
มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะฮะ
ใครมาก่อน ใครมาก่อนได้ก่อนเอางี้ดีกว่าพรุ่งนี้
เห็นแกบอกว่าแกจะบอกราคาพรุ่งนี้ตอนตี 5เพื่อความยุติธรรมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ใครอยากได้มาเอาเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่สนเรื่องราคานะจองก่อนเลย
อ่ะ
<laughs> คือไม่ต้องรู้ราคาจองก่อนก็ได้นะ
จองมัดจำนะนิดนึงนะ ไม่ใช่จองปากปาก
นะนี่นะฮะตู้นะตอนนี้เราอยู่ในตู้เลยนะเนี่ยนี่ตู้สดๆเลยนะฮะ
ครับ ในตู้
เขาก็เริ่มลงไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะเดี๋ยวไปต่อเนาะนี่นะลงไปก็มีล้อมีอะไรขึ้นมาเยอะแยะเป็นของญี่ปุ่นนะฮะ